ภาครัฐยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นการกระทำของกลุ่มใด
คาวีครับเป็นไร อ่ะให้
ในขณะที่กระบวนการบี
อุ้ยอุ้ย
อาร์ เอ็น โคอ
อ่ะให้
ดีได้ปฏิเสธว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้
เอาสิเออ
ไม่ได้เป็นการกระทำของกลุ่มแต่อย่างใด
อ่ะเร็วแม่ให้ อุ้ย
กลัวสตอลูกนะ
ประธานสภาประชาสังคมชายแดนใต้มองว่าสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการต่อสู้ทั้งในทางการ
อ่ะเร็วๆแม่ให้
ทำไมอ่ะ
กีวีเอาให้น้องดิ
ทหารและทางการเมือง
เอาให้น้อง
ซึ่งที่ผ่านมาผู้ก่อความไม่สงบ
อุ๊ย
มักเป็นผู้กำหนดรูปแบบและวิธีการต่อสู้
มันกลัวจริงหรือมันแกล้งกลัว
ทำให้อยู่ในฐานะที่ได้เปรียบภาครัฐมาโดยตลอด ซึ่งการออกแถลงการณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
เอาวางไว้เลยกิวีเอาวางไว้ โอ้โอ้โอ้
ก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการทำสงครามจิตวิทยาเพื่อช่วงชิงมวลชน
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
กระบวนการที่เจรจาก็เช่นเดียวกัน
โอ้โอ้
รู้สึกว่าฝ่าย บีอาร์
โอ้
เอ็น ก็ไปช่วงชิง ที่จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณะ
บูบู
แต่ฝ่ายรัฐไทยเนี่ย ช้า และก็ขาดการเตรียมตัวที่ดี ทำให้ตกเป็นเหยื่อของการนำเสนอข้อมูล
ไม่เอาแกล้ง
ไปสู่สาธารณะ
ไม่เอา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 
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว